สวัสดีค่ะ พบกับช่อง รชาดาพรหมญาณนะคะ ยินดีต้อนรับและสวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ทางช่องเราขออนุญาตเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนจากมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ เป็นรชาดาพรหมญาณนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้ติดตามทางช่องเรานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมาเต็มถุงเต็มถัง ปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ทำอะไร ให้รีบลงมือทำนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว สิ่งใหม่ๆจะได้ตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทางช่องเราก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลา หนึ่งปีกว่าๆ หรือเกือบเกือบสองปีนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางนี้นั่นเองนะคะ เรามาเช็คดวงของคนทั้ง แปด วันจะเป็นยังไงนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัส ศุกร์ และเสาร์นะคะ เดือนมกราคม เริ่มต้นปีใหม่แล้ว จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ดวงคนเกิดวันพุธกลางวัน ดวงการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงนี้ มีข่าวดี มีเกณฑ์เดินทาง ชีพจรลงเท้านะคะ ช่วงนี้เนาะ และมีโอกาสเดินทางต่างประเทศเนาะ คนที่ไปทำงานหรือไปเที่ยวมีโอกาสได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เจ้านายดี เพื่อนร่วมงาน รัก เจ้านายรักนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอึดอัด เขาเรียกว่าต้องอึดถึกทน ต้องมีความอดทนพอสมควรนะคะ ส่วนใครที่อยากย้ายงานใหม่ อยากเปลี่ยนงานใหม่ ก็แนะนำ อาจจะมีคนแนะนำให้ไปสมัครตรงนั้นสิ ตรงนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย หรือมีคนชักชวนให้ไปร่วมงานด้วยก็เป็นได้นะคะ อ่า ส่วนคนที่ อ่า ต้องอยู่ในที่ทำงานเดิมเนาะ ก็เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนเนาะ เพื่อครอบครัว เพื่อคนข้างหลังจะได้สบาย แค่นี้คุณเองก็มีความสุขมากพอแล้วนะคะ ดังนั้นก็ต้อง อดทนเนาะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ เชื่อว่าคุณเอง อดทนได้ แน่นอน นะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ดวงการเงินในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังรายจ่ายสักนิดนึงนะ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือ ตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะ การเงินมันจะผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเอาได้นะ ช่วงนี้ก็ต้องนะ ถ้าใครอยากหารายได้เพิ่ม แนะนำทำได้เลยค่ะ หารายได้เพิ่มหลายช่องทางจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ คนที่ใช้จ่ายแบบไม่ระวังตัว ระมัดระวังเรื่องการเงินผันผวนขึ้นเร็วลงเร็วได้นะ บางทีเนาะบางคนนะ ขึ้นสุดลงสุด นะคะ แต่อันนี้ ตัวคุณเองอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ ช่วงเนี้ย มันจะผ่านไปผ่านวิกฤตนั้นไปได้นะ แต่ขอให้ ตัวคุณน่ะ อยู่ในความพอดี ใช้เงินอย่าประมาทนะคะ ต้องเก็บบ้างนะ ใช้ก็ใช้ได้ แต่ขอให้รู้จักเก็บไว้บ้างนะคะ ไม่ใช่ใช้จนเกินตัวเนาะ รู้จักการกิน การเก็บ การใช้นะคะ จะเป็นดีที่สุดนะ คือ อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณเองเนี่ย การเงินเนี่ย บาง บางทีเนี่ย มักจะได้มาแบบฟลุกๆ อ่า บางทีฟลุกอาจจะ ได้โชค ผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่ให้เงินมาโดยแบบเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือคนใกล้ชิดเรา ให้มาแบบฟลุกๆ อะไรก็ตามที่เป็นแบบฟลุกๆอ่ะ ช่วงเนี้ยมักจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคิดดีทำดี เข้าไว้นะ ผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วเนาะ คือบางทีเขาเห็นเราตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย อาจจะให้รางวัล อ่า อันนี้ก็เป็นได้เนาะ บางทีอาจจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองหรือเป็นเอ่ออะไรพวกเนี้ยก็ได้เนาะ อาจจะเป็น ของ ก็ได้นะ บางที เราไม่ได้ตั้งตัวหรอกว่าเราไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะได้เนาะ มันก็จะได้มาแบบฟลุกๆนี่แหละนะคะ ฉะนั้นแล้วทำตัวให้น่ารัก ทำตัวให้ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็อย่าใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายเนาะ คิดดีทำดีเก็บเงิน ให้ดี บริหารจัดการให้ดีนะคะ เรามาดูเรื่อง สุขภาพกันบ้างนะคะ ดวงสุขภาพช่วงนี้จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ การเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทาง หรือบางทีเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าการโหมงานหนักเนาะ การโหมงานหนัก มากจนเกินไปทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ การใช้ รถใช้ถนนมันก็อาจจะเกิดส่งผล กับการขับขี่ยวดยานพาหนะก็เป็นได้นะคะ แล้วมันก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอ หาอะไรที่เป็นประโยชน์บำรุงสักนิดหนึ่งนะคะ บำรุงร่างกาย บำรุงสายตา บำรุงสมองสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ อย่าทานอาหารที่ ไม่มีประโยชน์เข้าร่างกายเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองสักนิดนึงเนาะ บางคนเดินทางต่างจังหวัด บางคน เดินทางไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขอให้มีสติ ทุกครั้ง กับการใช้รถใช้ถนนให้มากขึ้น มีสติทุกย่างก้าว มีสติก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกเดินทางนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ เลือกอะไรที่มีประโยชน์เข้าร่างกาย นะคะ ช่วงนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ดวงความรักของคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ พากันไปพักผ่อน พากันไปเปิดหูเปิดตา ไปดูหนังฟังเพลง ไปเที่ยว ไปเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนหน้านั้นมีความคิดความเครียดค่อนข้างมาก แบกรับภาระ ค่อนข้างเยอะนะคะ อืม หาเวลาให้กันและกันบ้างเนาะ ใส่ใจดูแลกันและกันบ้างนะคะ บางคนนะคะ ที่ ยังไม่มีคู่นะ คนที่ยังไม่มีคู่อาจจะเจอคนที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา เจอกันก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่คนดีๆนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง ดวงโชคลาภช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะคะ เด็กให้โชค นะ ช่วงนี้เด็กให้โชค แนะนำให้ทำบุญกับ เด็ก โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลที่เกี่ยวกับเด็กอะค่ะ หรือ อ่า มูลนิธิเด็ก สถานสงเคราะห์เด็ก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปล่อยปลาเนาะ แนะนำทำบุญเยอะๆ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำด้วยนะคะ ตัวเลขนำโชค สี่ สอง เก้า หก ห้า ขอให้โชคดีคนเกิดวันพุธกลางวัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ